อ่า สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นแอร์เคลื่อนที่ Acconetic นะครับ อายุการใช้งานก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสามปีนะครับ คราวนี้เนี่ยมาหาผมอะนะฮะช่างวัดนะ ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของน้ำรั่วลงพื้นนะครับ แล้วก็เครื่องก็ตัดนะ อ่า ตัวนี้เลยนะ น่าจะเป็นแบบตัวนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นแบบตัวนี้เลยนะครับ อ่า คราวนี้เนี่ย ผมก็วิเคราะห์เลยว่าน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแอร์เป็นน้ำแข็งนะครับ ไอตัวนี้เป็น Acconetic แบบชนิด V-Fin นะครับ ไม่ได้แยกแผงคอย ไม่ได้แยกมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เป็นแบบตัวเดียวนะครับ ดันลมขึ้นไปขวาซ้าย เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ต่อกล่องไม่ได้ คราวนี้เนี่ยเท่าที่ผมรื้อเครื่องดูนะครับ test เครื่องนะดูนะ ก็ปรากฏว่าเห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าเป็นน้ำแข็งขึ้นมาประมาณสักสามข้อนะครับ อาการแบบนี้นะฮะบ่งชี้เลยว่าน้ำยาในระบบไม่เต็มนะครับ ลมด้านหน้าเครื่องออกเย็นชืดๆนะครับ ปกติแล้วลมหน้าหน้าเครื่องจะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ องศานะครับ เพราะงั้นลมหน้าเครื่องก็จะบอกเราหมดเลย อันนี้วัดแล้วลมหน้าเครื่องอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ แล้วก็เห็นเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านี่จะเป็น evaporator นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นด้าน condenser นะครับ ก็วิเคราะห์ได้เลย ว่าน้ำยาน่าจะหายไปอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ ปอนด์ ปกติแล้วตัวนี้จะน้ำยาอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ จี นะฮะ มันหายไปสัก สี่สิบ ปอนด์ปั๊บมันก็เป็นน้ำแข็งแล้วล่ะครับ คราวนี้ก็หาจุดรั่วนะครับ เนี่ยแหละ ก็เราก็วิเคราะห์ไปส่วนใหญ่แล้วจะวิจะจะรั่วที่ตัวแผงคอยคอยเย็นนะนะ ตัวนี้ไม่มีอะไหล่นะครับ มันไม่มีอะไหล่ก็ต้องช่างก็ต้องใช้วิธีการหาจุดรั่วเป็นจุดๆไปเลยนะฮะ หรือว่าหาอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับ เพราะงั้นแอร์เคลื่อนที่สำคัญเรื่องอะไหล่เป็นสำคัญนะครับ ถ้ามีอะไหล่ปุ๊บเราก็จับเปลี่ยนมันก็จบแล้ว พวกนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ การใช้งานอ่ะอันนี้ใช่ไหมเนี่ยฟองนะครับ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอก็สงสัยเดี๋ยวต้องอาจจะต้องจุ่มน้ำต้องดูก่อน แต่ถ้ามันเป็นตามดมันจะเป็นตามดยิบยิบเล็บยิบขึ้นมา เราก็ต้องดูสภาพว่าเราพอจะเชื่อมได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหลายๆจุดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็ไม่น่าจะเชื่อมแล้วนะครับ ไม่สมควรที่จะเชื่อมแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสักจุดหนึ่งนะครับมันก็ยังโอเค ยังพอลุ้นที่จะเชื่อมนะครับ แอร์เคลื่อนที่ขอทำความเข้าใจว่าแอร์เคลื่อนที่ไม่มี การต่อหัวเติมน้ำยานะครับ ใครจะมาทักหาช่างแล้วบอกว่า เออช่างวัดช่วยเติมน้ำยาให้หน่อยเติมน้ำยาให้หน่อยไม่ได้นะครับ ต้องทำการเปิดระบบเจาะระบบนะครับ คราวนี้เนี่ยสงสัยว่าจะเป็นข้อนี้ด้านล่างซะละมั้งตรงนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยลองดูแล้วว่ามันเห็นมีฟองขึ้น คอยเย็นยังแห้งอยู่เลยนะครับ คอยเย็นเป็นอลูมิเนียมด้วยนะ ส่วนใหญ่ถ้าเจออลูมิเนียมนี่ก็จบเลยนะครับ เชื่อมไม่ค่อยได้นะครับต้องใช้ฝีมือเชื่อมพอสมควรนะครับ ต้องใช้เป็นเป็นตัวแก๊สเป็นตัวลวดเชื่อมอลูมิเนียม สงสัยจะเป็นข้อล่างนี่แหละนะฮะโอเค ก็ ให้คำแนะนำในเรื่องของการเลือกซื้อแอร์เคลื่อนที่ก็ให้ดูนิดหนึ่งนะครับเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพ การใช้งานแล้วก็เน้นในเรื่องของอะไหล่นะครับในเรื่องของ การใช้งานมีอะไหล่เปลี่ยนนะ ถ้าไม่มีอะไหล่เปลี่ยนเราก็จบบางทีมาทำราคาถูกๆนะครับ เราก็เห็นที่ว่าราคาถูกเป็นสำคัญ เราก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อไป แอร์เคลื่อนที่ควรจะมีแอร์เคลื่อนที่แอร์บ้านควรจะมีอายุการใช้งานอย่างน้อยคือสามปีสี่ปี แผงคอยเย็นเกิดการรั่วบ้างก็ถือว่าปกติ เพราะพวกนี้ใช้งานแล้วมันจะเสื่อมไปผุไป นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้แค่ประมาณสักปีกว่าๆก็รั่วอะไรอะไรอย่างนี้ก็ก็ไม่สมควรนะฮะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขอจบตรงนี้นิดนึงใครจะเอาแอร์เคลื่อนที่มาซ่อมใครจะมาดูแอร์เคลื่อนที่ เจ พี เอ็กซ์ มาทดสอบประสิทธิภาพการทำ